โอเค เข้ามา เข้ามากันกี่ท่านแล้ว สี่ท่านนะคะ วันนี้สองทุ่ม วันนี้อาจจะหลงเหลงนิดนึง อ่า อาจารย์มู่มาแล้ว สงสัยเราจะคุยกันสองคนนะมู่
ค่ะ <chuckles>
อ่า
เพิ่งเสร็จโออาร์ใช่ไหมคะ
อาจารย์จ๋าหนีไป ใช่ เพิ่งเสร็จผ่าตัด อาจารย์กิฟต์น่าจะยังไม่ถึงบ้าน อาจารย์จ๋าก็อยู่ลอนดอน
ค่ะ
อ่า อ่าเราได้คนผู้ช่วยละ
ใช่
ได้น้องแซนมาช่วย
แฟนจะมาพูดไหมวันเนี้ย <chuckles>
<chuckles> วัน เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง อ้าว พี่ไปเป็นช่วงตอบคำถามได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเวอร์เลยไม่ใช่เว้ย เออ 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 เดี๋ยวนะ ปึ๊บ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเค ไม่เป็นไร วัน วันนี้เนี่ยถ้าหลายท่านเห็นแล้วก็คือวันนี้เราจะคุยกันเรื่อง เอ่อ ฉีดยาเข้าไอ้ตัวมะเร็งเนี่ยได้ไหม มู่คิดว่าได้ไหมอ่ะ
ก็สำหรับมะเร็งเต้านมอ่ะมันก็ไม่ใช่มาตรฐานในการที่จะรักษาหาย ก็คือสรุปยัง ยังแบบไม่มีประโยชน์พอในการรักษาค่ะ
แต่ว่ามันมี มันมีคนที่แบบพยายาม พยายามเนาะที่จะไปทำเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วพี่ว่าใช้เงินเยอะไม่ใช่น้อยเลยนะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเรา
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนบางทีคนไข้ก็อาจจะแบบเหมือนไม่อยากให้คีโม หรืออาจจะอยากหลีกหลีกเลี่ยงไซผลข้างเคียงจากคีโมอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะเลือกไปทางนั้น แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้มีประโยชน์เพียงพอ หรือว่ามีผลผลการรักษาที่แบบพิสูจน์ได้ว่ารักษาแล้วได้ผลอะไรเงี้ย อืม
คือจริง จริงๆการที่ฉีดยาเข้ามะเร็งเนี่ย อันที่เห็นได้ผลดีมันก็จะเป็น เอ่อของมะเร็งตับเนาะที่ใช้ได้ผล
มะเร็งตับ ใช่ค่ะ
แต่ว่าบางทีบางคนเนี่ยไปเห็นว่า เอ๊ะ ในมะเร็งตับได้ผลเนี่ย ในมะเร็งเต้านมเนี่ย มันก็น่าจะได้ผลด้วย แต่จริงๆคือมันไม่ใช่ เอ่อ พี่นะมี พี่ทำรูปเร็วๆ มันมีคนไข้คนหนึ่งของพี่เมื่อเร็วๆเนี้ย หนึ่งท่าน ก่อนหน้านี้ก็มีอีกหนึ่งท่าน คือตอนนี้ในบ้านเราต้องบอกว่าเราอ่ะเสีย เสียดุลให้จีนค่อนข้างเยอะเนาะ นอกจากซื้อสินค้าใน Lazada Shopee ล่าสุดก็มี Temu ตอนนี้เนี่ย ถ้าในยุคสักเมื่อ ห้า ปี สิบ ปีที่แล้วเนี่ย เราก็จะมีมาเพื่อที่จะเอาคนไข้เนี่ย ไปทำอะไรบ้างล่ะ ไปทำไฮฟู่ ไปทำ เอ่อ ฝังแร่ไอ ฝังไอ้ตัวแร่เนาะ ที่จะเอาแร่ฝังอยู่ใน ในนมคนไข้ ช่วงนั้นก็คือฮาเป็นข่าวกันอยู่พัก ช่วงนี้กลับ กลับมาใหม่ ก็คือเป็นการฉีดยาเข้าไอ้ตัว ตัวเส้นเลือด เสร็จแล้วก็ให้ทั้งยาเคมี แล้วก็ เอ่อ ให้สารที่มันไปอุดตันเส้นเลือด หลักการมันก็จะคล้ายๆของไอ้ตัว เอ่อ มะเร็ง ตับ แต่นี้พี่ พี่เลย พี่เลยอธิบายแค่อย่างนี้ว่า คน สมมติเขาเป็น เป็นมะเร็งเต้านมที่ ที่ตรงนี้นะ คนไข้ที่ส่งให้มู่ไปเป็น triple neg ด้วย แล้วก็มีที่ต่อมน้ำเหลือง แล้วสมมุตินะ มันมีเล็กๆอยู่ที่ปอด เกิดสมมุติว่าเราไปอุด ไปมัวเสียเวลาอุดอยู่ตรงเนี้ย มันก็ทำให้ไอ้ตัวมะเร็งเนี่ยมันอาจจะเล็กลงได้ แต่มันเป็นเฉพาะที่แต่หลักการของมะเร็งเต้านมเนี่ย มันมีที่อื่นอีก มันไม่ใช่มีแค่ตรงนี้ ต่อมน้ำเหลืองก็มีได้ ที่ปอดก็มีได้ มันกลายเป็นเราไปเสียเวลาอยู่ตรงเนี้ย อยู่หลาย หลายเดือน ต้องใช้คำว่าหลายเดือนเลย แล้วด้วยสูตรยาที่ไม่ใช่สูตรยามาตรฐานด้วย บางทีก็ไม่ใช่ เท่าที่เห็นอย่างมู่เห็นก็บางตัวก็ไม่ใช่ยารักษามะเร็งเต้านมอ่ะ เอายาของมะเร็งชนิดอื่นมาใช้ อันนั้นอันที่หนึ่งคือยาสูตรไม่มาตรฐาน อันที่สองก็คือว่าอย่างต่อมน้ำเหลืองตรงเนี้ยที่มันมีมะเร็ง หรือที่ปอดที่ตับที่มันมีมะเร็งอยู่เนี่ยมันกลายเป็นว่าเราอะเสียโอกาสเสียเวลาในการที่จะรักษาพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันจริงๆไลฟ์วันนี้เราพูดกันแค่สักห้านาทีจบเลยเนาะ ก็คือไม่แนะนำอย่างรุนแรงใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
ก็ใช่ค่ะ อีกอย่างนอกจาก
โอเค
นอกจากฉีดยาคีโม หรือว่าฉีดยาเข้าไปฆ่ามะเร็งที่ก้อนแล้วบางทีมันก็จะมีการเหมือนฉีดหรือว่าจี้ที่ก้อนอย่างอื่น ซึ่งก็เหตุผลเดียวก็ข้อสรุปเหมือนกันก็คือมันก็ยังไม่ได้เป็นมาตรฐานแล้วก็ยังไม่ได้พิสูจน์ได้ว่ามันรักษาได้ผลค่ะ เช่นอย่างอื่นเช่นแบบมีจี้ความเย็นจี้ความร้อนจี้คลื่นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยค่ะ ซึ่งไอ้พวกนั้นเนี่ยพวกจี้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือพวก อาร์ เอฟ เอ พวกจี้คลื่นไมโครเวฟ ablation อะไรเงี้ยมันใช้ในส่วนใหญ่ใช้ในมะเร็งตับหรือว่ามะเร็งพวกมะเร็งลำไส้ที่ลามไปตับ แต่ว่าก็การมาจี้ก้อนที่เต้านมอ่ะมันก็ยังไม่ได้เป็นมาตรฐานค่ะอืม
นั้นก็โดยโดยสรุปก็คือยังแนะนำมารักษาตามมาตรฐานเนาะเจาะชิ้นเนื้อวินิจฉัยให้ได้ว่าเป็นมะเร็งระยะที่เท่าไหร่เป็นชนิดไหนแล้วค่อยมาวางแผน การรักษามาตรฐานในปัจจุบันของมะเร็งเต้านมก็ยังมีแค่เรื่องการผ่าตัด การฉายแสง การให้ยาเคมีบำบัด การให้ยาต้านฮอร์โมน ยาพุ่งเป้าต่างๆ แล้ว แล้วแต่ชนิดของมะเร็ง สรุปก็คือยังมีแค่นี้ ส่วนอะไรที่โฆษณาชวนเชื่อไม่ว่าจะไปฉีดอะไรเข้าที่ก้อน ไปฝังแร่ ไปทำฉีดสเต็มเซลล์ เอ็น เค เซลล์ อะไรทั้ง ทั้งหลายแหล่ไม่ใช่วิธีการรักษามาตรฐานนะคะ ก็น่าจะ เอ่อ ชัดเจนเนาะ อาจจะไม่ต้องเยอะ วันนี้เข้าคำถามเร็วเลย พี่หมดสภาพมากวันนี้ เออ แขนบวมนวดแผนไทยได้ไหม จริงๆอะเราก็ไม่ได้ห้ามนะ แต่ว่าบางทีหมอนวดเขาก็จะไม่นวด แต่ถ้าแขนบวมเนี่ย บางทีอาจจะต้องมาเจอแพทย์มากกว่า สมมุติว่าเราเคยรักษามะเร็งเต้านมไปแล้ว แล้วเราเลาะต่อมน้ำเหลืองเนี่ย มันมีโอกาสที่จะแผลแขนบวมได้ จากไอ้ตัวที่เราเลาะต่อมน้ำเหลือง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย การที่แขนบวมครั้งแรกเนี่ย เราคงจะไม่ได้ไปแบบเหมาเลยว่าเป็นจากการเลาะต่อมน้ำเหลือง อันดับแรกคือต้องมาดูตรงรักแร้ก่อนว่ามันมีมะเร็งกลับเป็นซ้ำไหม สมมุติถ้ามันมีมะเร็งกลับเป็นซ้ำ อันนั้นเราต้องรักษา แต่ถ้าไม่มีเราก็อาจจะรักษาด้วยการใส่ปลอกแขนรัดให้มันแน่นๆนะคะ กับสุดท้ายคือเดี๋ยวนี้ถ้าคนที่เป็นเยอะๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะผ่าตัดบายพาสไอ้ตัวท่อทางเดินน้ำเหลืองก็ช่วยลดแขนบวมได้นะคะ อ่าภูมิแพ้ กินยาภูมิแพ้ทานกินร่วมกับทามอกซิเฟนได้ไหมมู่
อ๋อ ถ้าเป็นยาแก้แพ้พวกที่แบบไม่ได้มีปฏิกิริยากัน เช่นพวกยา Zyrtec ซี พี เอ็ม อะไรพวกเนี้ยทั่วไปค่ะ ก็คือกินได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยาแก้แพ้บางทีมันมีอย่างอื่นอีก ซึ่งหมอก็อาจจะไม่รู้แหละ เช่น Singulair หรือว่าพวกเอ่อสเตียรอยด์อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นตัวตัวแปลกๆก็ search เข้าเข้าเข้าเว็บไซต์ drug dot com เช็คเช็คปฏิกิริยาเช็ค interaction ก็คือพิมพ์ชื่อยาลงไปค่ะ คู่กับ tamoxifen ค่ะ
อ่ะ อันเนี้ยคุณแม่เนี่ยอายุ ห้าสิบห้า อี อาร์ พี อาร์ ร้อยนี่ถือว่าค่อนข้างดีเนาะ แต่ เค ไอ หกสิบเจ็ด
ค่ะ
สูงหน่อย
ห้าสิบ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกรดสองก้อน หนึ่งจุดสาม ต่อมน้ำเหลืองเซนติเนล ศูนย์ในสาม ทำสงวนเต้าฉายแสงกินยาต้าน ห้า ปีพอไหมมู่
เอ่อ คือมันเป็นระยะหนึ่ง แต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอก คือมันเป็น luminal B ที่ค่าความเร็วการแบ่งตัวเนี่ย เค ไอ หกสิบเจ็ด เนี่ยมันสูงหน่อย มันได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทีนี้ คือถ้าเผื่อไม่ได้คีโมอ่ะ อย่างน้อยก็กินยาต้านเกิน ห้า ปีก็แนวโน้มน่าจะดีกว่า เพราะว่าเนื่องด้วยค่า เค ไอ มันสูงหน่อยค่ะ
โอเค
เช่น เจ็ดปีหรือ
ค่ะ
สิบ ปีค่ะ
คุณนุ้ย อา คุณนุ้ยนี่รักษามาครบ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว อา เนี่ย มะเร็งเต้านมไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เอ่อ จะให้แปลผลเป็นไทยอย่างละเอียด โอ๊ย ยากค่ะ เพราะว่าปกติเวลาที่ผลชิ้นเนื้อ เวลาได้ออกมาอย่างเงี้ย มันบอกแค่ว่ามันไม่ได้เป็นมะเร็ง แต่มันอาจจะมีเซลล์บางส่วนที่ดูแล้วอาจจะมีความเสี่ยง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย มันจะต้องดูผลทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ใช่ตัดมาแค่บางส่วน ต้องดูใน report ทั้งหมดของคุณหมอพยาธิ แล้วต้องเอาไปทำความสัมพันธ์ร่วมกับผลตัวแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์นะคะ อันนี้บอกได้แค่ว่าไม่เป็นเนื้องอกชนิดหนึ่ง ยังไม่ได้เจอเซลล์มะเร็ง โอเค ส่วนการรักษาอาจจะต้องคุยกับคุณหมอที่ ที่ ที่รักษาว่า เอ๊ะ ตัวผลแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์เป็นยังไง จำเป็นต้องผ่าตัดหรือเปล่า อ่ะ วันนี้เราสบายๆมู่ ถามเราไม่ทัน <laughs> ตัดเต้านมยกสองเต้า แล้วต่อมน้ำเหลืองข้างขวา ผ่านมาสามอาทิตย์ หลังผ่าตัดหน้าอกแล้วจับเป็นเนื้อแข็งๆ มีอาการตึงเยอะ แนะนำให้นวด อู้ คุณมฤดีนานเลยค่ะ พวกนี้สมมุติถ้าเราผ่าตัดแล้วมันมีอาการแข็งตึงเนี่ย เอ่อ บางคนเป็นปีนะคะ บางคนเป็นปีก็ค่อยๆนวดไปนะคะ แต่ว่าไม่ได้อันตรายค่ะ พวกนี้มันเป็นพังผืดเฉยๆ โอเค คุณป้านีมีแมวมา หมดแล้วเนี่ย ถามเราไม่ทันจริงๆนะมู่
คำถามหมด <chuckles>
<laughs> คำถามหมด คำถามหมด
คนไข้ <chuckles>
ไม่หรอกคนไข้ช็อกไง เพราะปกติเราจะโม้กันครึ่งชั่วโมงไง
พูดเร็ว
ก็ยังมีพิมพ์ทัน
ค่ะ
เออ ระหว่างให้เคโมอยู่เนี่ยจะเกิดมะเร็งขึ้นมาใหม่อีกได้ไหม
เออ ได้ แต่โอกาสน้อยค่ะ
อ่า วันนี้คุณโยพรมาเร็ว ไปติดตามรักษารับยาทุกสามเดือน อ่า มวลกระดูกบางก็ให้ฉีดยากระดูก
อืม
อันนี้ก็ตรงไปตรงมาเนาะมู่
ได้ถูกแล้ว ค่ะ กินแคลเซียมเสริมด้วยค่ะ
วิตามินดีต้องทานไหม
อา ต้องกินค่ะ
อ่า
เพราะมันจะช่วยดูดซึมแคลเซียม
ค่ะ ค่า เฮอร์ทู อ่า ซี พี สิบเจ็ด สองจุดหกสาม แล้วก็สกอร์ ยี่สิบ เฮอร์ทู แปดสี่ เฮอร์ทู per nucleus สิบ อ่ะ ถามว่ามีความหมายว่ายังไง
เออ
น่าจะไปตรวจดิชน่ะอันนี้
ถ้ามากกว่า ถ้ามากกว่า สอง ก็คือ positive ใช่ไหมคะ เฮอร์ ทู ต่อเซต
ใช่ใช่
สิบเจ็ด เนี่ย อ่ะ ได้ สองจุดหก ก็น่าจะ positive
ค่ะ
ค่ะ
โอเค ส่วนการรักษาก็ต้องไปดูระยะกับไปดูไอ้ตัวผลอย่างอื่นร่วมด้วยเนาะ
อืมใช่ ค่ะ
โอเค ดูซิจะทันเราไหม
โอ้
การติดตามหลังจบการรักษาเมื่อ
ปัจจุบัน
สอง ปีที่แล้วยังใช้เกณฑ์เดิมไหมมู่
คล้ายๆเดิมนะยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากถ้าเทียบกับเรื่องของยาเยอะอะไรเงี้ยเรื่องการติดตามยังคล้ายๆเดิม
การติดตามกับเรื่องผ่าตัดเนี่ยค่อนข้าง
ได้
ค่อนข้างนิ่ง
ค่อน
อันที่เปลี่ยนเร็วคือเรื่องยานะ
ค่ะ ใช่ยาค่ะ <chuckles>
โอเค คุณจงรักบอกว่าแฟนเป็น เฮอร์ทู ไม่มีตัวรับฮอร์โมน เป็นระยะ สาม ลามต่อมข้างซ้ายผ่าตัดยกเต้า ให้คีโมน้ำแดงน้ำขาวก่อนผ่า แล้วก็ให้ Herceptin สิบแปด ครั้ง ฉายแสง สิบหก แสง การรักษาได้มาตรฐานไหม เป็นระยะที่ สาม เป็นชนิด เฮอร์ทู ฮอร์โมนเน็ก
อืมระยะสามลามต่อมก็ก็ครบตามตามมาตรฐานนะคะคีโมก็แปดสี่บวกสี่ก็คือ Herceptin ก็คือพุ่งเป้าสำหรับ เฮอร์ทู สิบแปดก็ครบค่ะอืม
สามสิบสอง ปีเป็น ดี ซี ไอ เอส แล้วอีกจุดเป็น Radial Scar ผ่าตัดฉายแสง สิบหก ครั้ง กิน Tamoxifen ห้า ปีกินมาแล้ว สอง เดือน คำที่ก็หน้าอกเหมือนเป็นก้อนแข็งๆกลมๆ อาจจะต้องไปตรวจค่ะ เพราะว่าอันนี้น่าจะทำผ่าตัดสงวนเต้าเพิ่งผ่า อาจจะต้องไป ไปคุยกับคุณหมอที่ผ่าตัดว่า หนึ่ง เป็นก้อนที่เป็นขึ้นมาใหม่ หรือบางทีก็จะเป็นไอ้ตัวก้อนแข็งจากไอ้ตัวพังผืดที่ผ่าตัด อาจจะลองให้ ให้คุณหมอที่เขาผ่าตัดช่วยดูสักนิดนึงอะค่ะ โอเค Folic acid กับ ferrous sulfate ทานพร้อมกันได้ไหม ตายแล้ว ความรู้ medicine
อืม
เภสัชเขาตอบมาแล้วได้
กินได้ ได้กินพอมื้อเดียวกันได้ค่ะ
<chuckles> โอเค เดี๋ยวพี่จะนับ หนึ่ง สอง สาม วันนี้ได้เลิกก่อน สองทุ่มครึ่งอะ
โหเลิกเร็วมาก
เลิกเลิกเร็วมากเพราะว่าเราไม่ได้พูดอะไรเลยตอนต้น
สองทุ่มสิบห้าค่ะ
จริงๆไงที่เอา
<chuckles>
เอาตัวนั้นมาก็เพราะว่าตอนนี้เห็นโฆษณาจากจีนเนี่ยเยอะมาก เอ้า มาละอีกสองคำถาม ก่อนผ่าตัดผล ซี ที เนี่ย เอ่อ มี ศูนย์จุดหก เซนที่ต่อมน้ำเหลือง ทำอัลตราซาวด์ที่รักแร้ไม่เจอ เลยให้ยาเคมีบำบัด สี่ เข็ม ต่อ พอผ่าตัดเนี่ยทำ sentinel ต่อมน้ำเหลือง สิบเอ็ด ต่อมเนี่ยมีมะเร็งหนึ่งต่อม เลยให้เคมีน้ำขาวอีก สิบสอง ครั้ง ครั้งละหนึ่งอาทิตย์ อ่า อันนี้เลยสงสัยมู่ว่าระหว่างให้ สี่ เอ ซี กับไอ้ตัว
อืม
สิบสอง ที ไปเลยก่อนผ่ารวดเดียว กับผ่าให้ไปสี่ก่อนแล้วผ่า แล้วค่อยมาให้เพิ่มทีหลัง อันนี้ผิดไหม
อ๋อ ผ่าตัดแล้วมีติดก็เลยอ๋อมาให้ทีหลังไม่ผิดค่ะสามารถทำได้ตามมาตรฐานแหละคนเพราะว่าตอนแรกเนี่ยต่อมน้ำเหลืองมันไม่ไม่เจอใช่ไหมเขาก็คุณหมอเขาก็เลยให้ยาคีโมแค่สี่ทีนี้มันมาเจอตอนผ่าตัดก็คือมาเจอจาก
อ่า
sentinel มาหนึ่งต่อมก็เลยมาให้ต่อ นานบางครั้งนานๆทีหมอก็ต้องทำแบบเนี้ยหมายถึงตัวเองอะค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยแหละมันมาเจอต่อมน้ำเหลืองหลังผ่าตัดก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรเป็นไปได้ค่ะ
โอเค เป็นตึงๆ หลังฉายแสงครบ สิบหก แสงเมื่อกันยา หกหก ก็คือ หนึ่ง ปีแล้ว วันไหนไม่ได้ยืดแสงแขนก็จะตึง อู้ เป็นนานค่ะ เป็นบางทีคุณกุ้งเป็นหลายปีเลย ปีสองปีเลยแหละ ยังต้องหมั่นกายบริหารค่ะ เพราะพังผืดเนี่ยกว่าจะกลับมาปกตินี่ใช้เวลา โอเค คำถามสุดท้าย ให้ยาน้ำแดงครบไปเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวา เอ่อ เอ๊ะ ไม่ใช่ สิบสอง เทปสิบสอง สิ ยาน้ำแดงให้ สิบสอง ครั้ง ครบไปเมื่อ จะครบวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลากำหนดผ่าตัด เจ็ด พฤศจิกา เอ่อ อุ๊ย มันเร็วเหมือนกันเนาะมู่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกา สองอาทิตย์เองอะ ใช่ป่ะ
เก้า เจ็ด
หนึ่งอาทิตย์มันก็
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์ครึ่งหรือสาม
สองสองอาทิตย์ครึ่ง ยี่สิบเอ็ด สามเอ็ด ก็คือสิบวัน สิบเจ็ดวัน ค่ะ เร็วไปนิดนึง เลือดจาง เลือดเม็ดเลือดขาว สามพันสี่ ก็โดปโปรตีนค่ะ ถ้าเม็ดให้เม็ดเลือดขาวให้ร่างกายฟื้นตัวดีๆ เพราะว่ามันห่างจากคีโมครั้งสุดท้าย สิบเอ็ด สิบ เอ่อ สิบเจ็ดวัน อืม
อืม ปกติเราสัก ยี่สิบเอ็ด วันน่ะนะ กำลังดี
ใช่
ผ่าสงวนเต้าสองข้างเลาะต่อมทั้งสองข้าง ข้างซ้ายเป็นปี หกศูนย์ จบแล้ว ข้างขวาปี หกเจ็ด กำลังรักษาเจาะเลือดก่อนให้ยาฉีดยากระตุ้นเม็ดเลือดให้เคมีผ่านทางแขนได้ไหม คือเลาะต่อมน้ำเหลืองไปแล้วทั้งสองข้าง ถ้ามันจำเป็นมันก็ให้ได้แต่นี่มันขึ้น
ก็ได้ใช่ค่ะ
จริงๆ ถ้าง่ายๆก็ใส่ port เนาะมู่ ถ้ากังวลก็ใส่พอร์ต
ปีหกศูนย์ค่ะ ปีหกเจ็ด อืม
คือเขา เขาทำเลาะต่อมน้ำเหลืองสองข้างใส่ port ง่ายสุด เพิ่งทราบจากญาติว่าป้าเป็นมะเร็งเต้านมลามปอดเสียชีวิต ลูกสาวป้าก็เป็น ตัวเขาเองก็เป็น
อืม
เฮอร์ทู positive ควรตรวจเพิ่มความน่าจะเป็นชนิดอื่นไหม
อืม อืม ตรวจยีน ก็ คือที่จริงป้ากับลูกสาวป้าก็คือลูกพี่ลูกน้องเนี่ยก็ไม่ได้ถึงกับเป็นญาติสายตรงเนาะ แต่ว่าถ้าตัวคุณเจี๊ยบเองเป็นด้วยค่ะ ฟังดู ถ้าคุณเจี๊ยบแบบอายุยังน้อยกว่าห้าสิบ แล้วก็มีป้ามีลูกพี่ลูกน้องเป็นก็ ก็น่าจะต้องตรวจดูยีนกรรมพันธุ์ค่ะ อืม
ยาอนาแพ็คคือยาอะไรเบน เภสัช
อนาแพท
อนาแพ็คเดี๋ยวเดี๋ยวเบนเปิดให้หน่อย
เออเสิร์ชก่อน
เอ เอ็น เอ พี เอ ซี เอ็กซ์ มันชื่อการค้า เออ เดี๋ยวกลับมาตอบใหม่ ขอ ขอดูชื่อ generic name นิดนึง เพิ่งจบการฉายแสงนัดให้ตรวจเลือดและกระดูกเดือนหน้าจำเป็นไหมคะ เป็นมะเร็งเต้านมระยะที่หนึ่ง อาจจะต้องดูเนาะว่าไอ้ตรวจกระดูกเนี่ยคือตรวจกระดูกอะไรก็อาจจะดู
อืมตรวจอะไร
อ่า อ่า คุณอูเอโนะคราวที่แล้วเนี่ย
อืม อ๋อ
พิมพ์มาปุ๊บเราปิดพอดีเลย ไม่ทัน
ผ่าตัด
ผ่าตัดเรียบร้อยตอนนี้ยังเจ็บแผลอยู่
ค่ะ
เพิ่งจะอาบน้ำได้สองวัน โอเค เดี๋ยวก็ชินค่ะ เดี๋ยวก็ชิน เดี๋ยวก็ค่อยๆดีขึ้น อนาแพ็ค เอ เอ็น เอ พี เอ ซี เอ็กซ์ เบน คุณโยพรกิน Letrozole มา สาม ปี สี่ เดือน ทานแคลเซียมเช้าเย็น วิตามินดี กระดูกเริ่มบาง ตรวจมวลกระดูกทุก หก เดือน อ่า ใช่ ถ้าบางวิกฤต เดี๋ยวนี้เขาก็มียาฉีดเนาะ กินยาต้านฮอร์โมนย้อมผมได้ไหมมู่
ได้ได้ค่ะ
โอเค ทำไมมันปวดเป้าที่ผ่าจบมา สาม ปีแล้ว หมายถึง อ๋อ ตัดยกเต้าไปแล้ว มันเป็นได้ค่ะ บางทีไอ้ตัวมันปวดไอ้ตัวปลายเส้นประสาทที่เราตัด สมองเรามันยัง memory อยู่ อาจจะมีอาการปวดได้ ไม่ ไม่ ไม่ได้แปลกค่ะ อายุ ห้าสิบแปด อี อาร์ เก้าสิบ พี อาร์ เจ็ดสิบ เฮอร์ ทู สามบวก เค ไอ หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบ ก้อน สามจุดแปด เซน ไม่ลามต่อม ผ่าสงวนเต้าให้คีโมไปแล้ว สอง เข็ม ตอนนี้หยุดให้คีโมเพราะเจอก้อนที่รักแร้ แบบนี้ถ้าขาดคีโมไป สอง อาทิตย์เป็นอะไรไหม ไม่ลามต่อม เข้าใจว่าเขาน่าจะไปตรวจหาไอ้ตัวก้อนที่ต่อใต้รักแร้ก่อนเนาะ ไม่แน่ใจอะ ต้อง ต้องคุยกับคุณหมอที่ ที่ดูอะ
เออก็ได้นะ เออไม่รู้เหมือนกันเนาะ
เฮ้ย แต่จริงๆระหว่างที่เรา work up จริงๆ
จริงๆเออ
ถ้า
ก็ก็ให้คีโมไปก็ได้ใช่ใช่กำลังคิดอยู่เหมือนกัน
มันก็สามารถให้ต่อได้นะ อืม
เออไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เป็นรักษามาครบ หนึ่ง ปี กินยา Tamoxifen มา สี่ เดือนแล้ว ต้องทำยังไงต่อไหมคะ
อ๋อ
ก็ต้องตรวจติดตามตามที่คุณหมอเขานัดอะเนาะ
ก็กินยาต่อแล้วตรวจติดตามแล้วก็ตรวจภายในด้วยค่ะ
เพิ่งจบคีโมต้นสิงหากำลังจะฉายแสง กินยาต้าน ต้านฮอร์โมนอยู่ ถ้าอยากกินแคลเซียมแนะนำตัวไหนดี
อืม
ก็
ตัว เอาที่มันผสมหลายๆยี่ห้อมันจะผสมวิตามินดีอะค่ะก็ควรจะผสมด้วยมันมีหลายหลายรูปแบบของแคลเซียมมีทั้งเม็ดฟู่มีทั้งเป็นเม็ดแบบกลืนไปเลยอะไรเงี้ยถ้าบวกพวกเม็ดฟู่หรือว่ารุ่นใหม่ๆหน่อยมันก็จะโอกาสท้องผูกน้อยหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ข้อมูลไม่เพียงพอนะคะ คุณกัญญานันท์ ถ้าเขามาหลอกขายก็ไม่ต้องซื้อ อ่า อวัยวะที่มะเร็งเต้านมแพร่กระจายบ่อยสุดคือกระดูก ส่วนใหญ่ แปดสิบ ไปกระดูกหลายตำแหน่ง ตำแหน่งที่พบบ่อยคือสันหลัง เชิงกราน ซี่โครง มีวิธีใดป้องกัน ไม่ให้มะเร็งลามเข้ากระดูกไหม
อืมก็ก็คือการรักษาเนี่ยแหละทั้งหลังผ่าตัดก็จะเป็นเรื่องคีโมยาต้านฮอร์โมนอะไรพวกเนี้ยค่ะอืมเอ่อจุดประสงค์ของการให้คีโมของการกินยาต้านฮอร์โมนยาพุ่งเป้าใดๆเนี่ยก็เพื่อเพื่อรักษาให้หายขาดแล้วก็ไม่ให้มันลุกลามไปที่ไหนแบบนั้นค่ะ
การให้ยากลุ่ม Bisphosphonate ลด
อ่า
โอกาสการเป็นมะเร็งจริงไหม
ลดโอกาสการเป็นมะเร็ง
อีกคำถามหนึ่ง
หมายถึงว่าลดโอกาส
เข้ากระดูกที่มะเร็งกระจายไปกระดูกใช่
ลดโอกาสเข้ากระดูก คือมันก็มีงานวิจัย แต่ว่ามันก็ค่อนข้างนานหลายปีละ บาง บางข้อมูลก็บอกว่าเออลดจริง บางข้อมูลก็เฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม โอ้ ซี ที เราไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องตรวจปีละครั้งเนาะมู่ ไม่ได้ลามต่อมด้วย
ใช่ ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ระยะสี่อ่ะไม่ต้องทำ ถ้าไม่มีข้อสงสัยค่ะ
อา มีตึง ๆ ที่แขน หนึ่ง ปี เป็นได้ค่ะ คุณมัชริยา ยังต้องกายบริหารอยู่ โอเค ถัดไป ถัดไป Clodronate โอ้ ยาเก่ามากเลยไหมมู่ Clodronate เนี่ย
คือ
ทาน แปดร้อย มิลลิกรัม สอง แคปซูล สองสาม ปี Ibandronate รับ แล้วก็ยา Zoledronate ฉีดเข้าเส้น
อ๋อ
ได้ข้อมูล
อ๋อ ก็คือไอ้พวกกลุ่มเนี้ย บิสฟอสฟอเนตเนี่ยค่ะ Zoledronate Ibandronate อ๋อ ก็คือมันเป็นยาทั้งหมดเป็นยากลุ่มเดียวกัน อืม อ๋อ เพื่อนเนี่ยแหละที่
แต่หลัง ๆเราใช้ไอ้ตัว Zoledronate เป็นหลักไหมมู่
ตัว ใช่ใช่ ข้อมูลที่มีอยู่ในการวิจัยก็จะเป็น Zoledronate กับอีกตัวหนึ่งก็คืออีกยาอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออีตัว Denosumab Prolia
อา อันนี้ไม่มีข้อมูลนะคะ โอเค
ค่ะ
ทำ Sentinel สิบเอ็ด ต่อม ติดสี หนึ่ง ต่อม และเลาะต่อมน้ำเหลืองข้างขวาออก เอ่อ หมายถึงเลาะ สิบเอ็ด ต่อม หรือเลาะออกหมดทั้งแขนคะ ต้องคุยกับคุณหมอที่ ที่ผ่าเลยค่ะ ส่วนอนาคตจะกลับมาเป็นที่ต่อมน้ำเหลืองได้ไหม คือถามว่ามันเกิดได้ไหม มันมีโอกาสเกิดได้ เพียงแต่ว่าถ้าเราเลาะไปแล้ว แล้วถ้าเป็นระยะต้น ๆ โอกาสมันก็น้อยค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้เยอะ แต่ส่วน ส่วนวิธีการเลาะว่าเลาะยังไง อาจจะต้องถามคนที่เลาะ โอเค โอ้ วันนี้เร รวดเร็วมากมู่
<chuckles>
เมื่อกี้ยา เมื่อกี้เบนหาแล้วไม่เจอ ไม่รู้ยาอะไร คือจริงๆ
อืม
สมมุติถ้าจะ
ไม่น่าใช่
จะถามยาเนี่ย อัน บางทีชื่อการค้ามันมีหลากหลาย อาจจะต้องดูว่าไอ้ชื่อที่เป็นชื่อสามัญเนี่ย
อืม
มันคือ อ่า คือยาชื่ออะไร ต้องดูที่ชื่อสามัญ โอเค น่าจะหมดแล้วมู่ งั้นปล่อยตัวมู่ให้น้องแซน
<chuckles> สองทุ่มครึ่งค่ะ <chuckles>
ได้ค่ะ งั้นเราเจอกันอีกทีวันพุธหน้า
ค่ะ
วันนี้มาระยะสั้นพอดีอยู่กันแค่ สอง คน